ครับสวัสดีครับผมนายเดช วิเชียรครับ ก็ได้ นำเสนอเกี่ยวกับเรื่องการทำอ้อยนะครับทำอ้อย เพื่อที่ จะได้ นำความรู้เล็กๆน้อยๆบางท่านก็อาจจะมาขอความ รู้นะครับจาก วิธีการทำอ้อยจากรายใหม่นะครับ ส่วนผมก็ทำมานานพอสมควรนะครับเกี่ยวกับเรื่องการปลูกอ้อย ก็ลองผิดลองถูกมาโดยตลอดนะครับช่วงนี้ก็ถือว่าจะว่าประสบผลสำเร็จก็ใช่นะครับเพราะว่าส่วนตัวผมเนี่ยปลูกแต่อ้อยนะครับส่วนทำไร่ก็จะปลูกแต่อ้อย อย่างเดียวนะครับอย่างอื่นก็ไม่ได้ทำมีเครื่องมือเกี่ยวกับเรื่องการทำอ้อย นะครับ ตัดอ้อยแล้วก็ นำอ้อยส่งโรงงานครับอันนี้เป็นอาชีพหลักนะครับเป็นอาชีพหลักของผมนะครับครับ อ้อยแปลงนี้นะครับ ตัดนะครับ เพื่อนำไปขยายพันธุ์นะครับเพื่อไปปลูกแปลงใหม่นะครับ อ้อยแปลงนี้ก็ เป็นอ้อยปลูกฝนเมื่อเดือน มิถุนายนของปี 2563 แล้ว ช่วงนี้ก็ ตัดเพื่อนำไปปลูก ขยายแปลงใหม่นะครับแปลงใหม่ก็คือแปลงติดกันนะครับนี่ครับ เพื่อลดกำลังปลูกนะครับ อันนี้อ้อย อันนี้แปลงติดกันเนี่ยเพื่อนำไปขยายพันธุ์นะครับอ้อยแปลง อ้อยก็พันธุ์ขอนแก่น3นะครับ ขอนแก่น3ครับแล้วก็เศษวัสดุที่เห็นนะครับเช่นใบอ้อยนะครับก็นำนะครับเข้าโรงงานไปเพื่อ นำไปทำ ไฟฟ้านะครับนำส่งโรงไฟฟ้าชีวมวล เพื่อที่จะนำไปทำ ผลิตไฟฟ้า ขายได้ครับขายได้ใบอ้อยนะครับใบเศษวัสดุที่เหลือใช้ นะครับ ถ้าเราไม่นำไปส่งโรงงานเราก็จะเผาไฟทิ้งไปเฉยๆนะครับ อันนี้ อ้อยนะครับอ้อยจะบอกว่าการทำอ้อยเนี่ย ขายได้ทุกอย่างนะครับขายได้ทุกอย่าง แม้กระทั่ง นำลำอ้อยไปทำน้ำตาล แล้วก็ใบอ้อยนำไป ขาย ให้โรงไฟฟ้าชีวมวลนะครับอันนี้สามารถเอาไปใช้นำไปใช้ได้ทุกอย่างนะครับครับเดี๋ยวต่อไปนี้เรา นำไปดูท่อนพันธุ์นะครับท่อนพันธุ์ที่จะไปปลูกนะครับ อันนี้ ท่อนพันธุ์ ก็คืออ้อย อันนี้ก็ประมาณนะครับ ถ้าสูงประมาณนี้ก็ประมาณ2 เมตรนะครับ ประมาณ2 เมตร 2 เมตรหรือใกล้เคียงนะครับบางลำก็ได้บางลำก็อาจจะ ถั่วเฉลี่ยอยู่ที่2 เมตรนะครับ อ้อยพันธุ์ที่เราจะนำไปปลูก
ได้เอาขายไหมครับ
ก็ส่งลูกไร่บ้างเป็นบางส่วนนะครับขายก็ขายในราคาของโรงงานที่กำหนดไว้นะครับ ก็คือไปขายขยายพันธุ์ให้กับชาวไร่ที่ยังไม่มีพันธุ์นะครับ เพื่อจะนำไปปลูกก็ตันละ พร้อมส่งตันละ 1,600 บาท ช่วงนี้นะครับช่วงที่กำลังเปิดหีบนะครับอ้อยครับเดี๋ยวไปชม คนตัดนะครับคนตัดอ้อยพันธุ์นะครับเพื่อที่จะไปส่ง แล้วก็ นำไปปลูก
อันนี้วางเรียงเพราะอะไรครับ
วางเรียงเพราะว่า เนื่องจาก <laughs> คนงานตัดเป็นมัดครับ จ้างคนแรงงานตัดเป็นมัด มัดละ3 บาท
จะได้นับและเก็บ
ครับ
รถง่าย
ก็จะได้นับง่าย แล้วคนงาน ก็จะได้ไม่หลงนะครับไม่หลงว่าวันหนึ่งตัดได้กี่มัด แล้วก็กวาดใบพร้อม เวลาเก็บไปส่งหรือว่าคนงานขึ้นอ้อยก็จะ ไม่มีใบ รวมไปนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะกวาดใบเขาเรียกกวาดใบ อันนี้คนงาน พนักงานตัดอ้อยพันธุ์ อันนี้สดมากครับอ้อยสมบูรณ์มากเลยเนี่ย ท่อนพันธุ์ช่วงนี้กำลังอายุกำลังปลูก นะครับเพื่อไปขยายพันธุ์
กี่เดือนนะครับทำพันธุ์ได้
ก็อ้อยถ้าทำพันธุ์จริงๆก็ประมาณ7 เดือน8 เดือนนี้ได้ครับ ถ้าอยากให้สวยก็สัก10 เดือน นะครับ
ของผู้ใหญ่นี่กี่เดือนนะครับ
อันนี้ก็ตั้งแต่มิถุนาครับมิถุนากรกฎาสิงหากันยาตุลาพฤศจิกาธันวามกรา อันนี้ประมาณ8 เดือนครับ ประมาณ8 เดือน ก็เมื่อปีที่ผ่านมา เนื่องจากมันเกิด แล้งครับภัยแล้งหรือว่าเกิดฝนน้อย ไม่สามารถที่จะปลูกอ้อยต้นมือได้เนื่องจากไม่มีน้ำก็ต้องรออ้อยฝน อ้อยฝนก็คือปลูกช่วงฝนลงแล้ว อันนี้วิธีการตัดนะครับก็ดูได้เลยครับเพราะว่า หนึ่งการตัดจะ ไม่ลิดตานะครับไม่ลิดตา ลำอ้อยนะครับลำอ้อยก็จะลิดออกแต่ใบนะครับวิธีการลิดใบ ก็จะไม่โดนตาเพื่อตา เขาเรียก ตาของอ้อยนะครับเพื่อที่จะงอกอ้อยจะงอกด้วยตานะครับถ้าหากว่าตัดไม่ดีนะครับ ถ้าลิดไม่ดีก็ไปโดนตานะครับตานั้นก็จะเสียไปแล้วท่อนที่ลงดินไปเนื่องจากเครื่องจักรนำไปปลูกลงดินไปแล้ว ก็ไม่เกิดประโยชน์นะครับอันนี้การตัดพันธุ์อ้อยก็สำคัญนะครับการทำอ้อย ถ้าหากว่าไปลิดตาเสีย ก็ไม่สามารถที่จะ งอกขึ้นมาได้นะครับสำหรับการตัดพันธุ์อ้อยนะครับ นี่ก็ คนตัดได้ดีมากนะครับดีสำหรับการตัดพันธุ์นะครับ ครับอันนี้วิธีการเตรียมดินนะครับก่อนปลูก ก็ ไถด้วย ผัน3นะครับผัน3ของไถฟอร์ดนะครับหลังจากนั้นก็แปรผัน7 2รอบ2รอบแล้วก็นำร่องนะครับนำร่อง เพื่อ ก่อนปลูกนะครับนำร่อง อันนี้จะดูได้ว่า วิธีการทำนะครับจะทำง่ายๆครับเพราะว่า ดูแล้วดินอาจจะก้อนโตนิดนึงแต่ว่า ถ้ามีน้ำเยอะนะครับถ้ามีน้ำเยอะ น้ำเพียงพอต่อการ หยด เราสามารถที่ จะ ลดขั้นตอนครับลดขั้นตอนในการทำดินได้นะครับเพราะว่า ดินแห้งๆหยดน้ำลงไปก็ละลายหมดนะครับอันนี้ ถ้าเรามีน้ำเพียงพอก็สามารถที่จะ ไม่ต้องทำดิน ให้ป่นมากนักนะครับเพราะว่า ลดขั้นตอนการทำนะครับลดต้นทุน หลังจากนั้นก็ดินแห้งแล้วก็นำร่องแล้วก็ปลูก วิธีการปลูกก็ง่ายๆก็ใช้เครื่องปลูกนะครับเครื่อง ปลูก โดยใช้ รถนะครับรถไถ นะครับ รถไถ ใช้แรงงานประมาณ 4-5 คนนะครับ ปลูกวันหนึงก็ได้ประมาณ10ไร่หรือ10กว่าไร่ อันนี้
ลองพื้นด้วยปุ๋ยอะไรครับ
รองพื้นด้วยปุ๋ยสูตรนะครับ 1688 นะครับ 1688 ลงพร้อมกับท่อนพันธุ์นะครับ ใช้เครื่องปลูกด้วยของนครสวรรค์สตีล ครับอันนี้วิธีการปลูกอ้อยระบบเครื่องปลูกนะครับ ใช้เครื่องปลูกโดย ปลูกแล้วก็นำปุ๋ยรองพื้นไปในตัวเลยครับไปพร้อมกับการ ฝังท่อนพันธุ์ครับของอ้อย ใช้เครื่องปลูก ของ นครสวรรค์สตีลนะครับนครสวรรค์สตีล สองร่องสองช่องครับสองช่อง การปลูกอ้อย เพื่อที่จะ ให้ท่อนพันธุ์ลงได้หนาแล้วก็ไม่ขาดช่วง ก็ ใช้2ช่องอันนี้วิธีการปลูกนะครับ ปลูกก็ร่องก็จะระยะห่างก็ประมาณ 150 160 เซนนะครับ ได้ช่วงของ ล้อรถระหว่างล้อรถพอดีนะครับ อันนี้ ก็ ปลูกแบบง่ายๆครับปลูก ด้วยเครื่องจักร ไม่ต้องใช้แรงงานคนอะไรมาก ครับอันนี้เครื่องมือตัวนี้เขาเรียกคัตสเวนะครับคัตสเวนี้ไว้สำหรับเก็บลูกหญ้าในร่องอ้อยที่เราปลูกได้ประมาณสัก20 วัน 30 วันเพื่อที่จะให้อ้อยนะครับในร่อง บางครั้งเราให้น้ำไปแล้วน้ำไม่พอนะครับน้ำไม่พออ้อยขึ้นไม่ค่อยได้เนี่ย จะต้องใช้เครื่องมือตัวนี้ เขี่ยช่วยเพื่ออ้อยจะได้ขึ้นได้สะดวก พอเขี่ยเสร็จแล้วคัตสเวตัวนี้ก็จะหยดน้ำรอบ2เครื่องมือตัวนี้มันพิเศษก็คือ ถ้าปีไหนน้ำเราชาวไร่คนไหนที่แบบน้ำไม่พอหยดรอบ2เนี่ยเครื่องมือตัวนี้มันจะช่วยได้นะครับช่วยที่ว่า เวลาเราหยดน้ำรอบแรกไปแล้วหน้าดินมันอาจจะแข็งมันจะกัง แล้ว อ้อยไม่สามารถแทงดินขึ้นมาได้หมดทุกหน่อนะครับ มันก็จะใช้ผานตัวเนี้ยเปิดหน้าดินให้มันกังนะครับให้มันร่วนซุย แล้วหน่ออ้อยก็จะ แทงดินโผล่ขึ้นมาโผล่ขึ้นจากดินได้อันนี้ข้อดีของเครื่องมือตัวนี้นะครับ แล้วก็จะเก็บลูกหญ้าได้ด้วย ด้านหลังนะครับอันนี้ เครื่องมือตัวนี้ก็จะมีหนวดกุ้งอยู่ประมาณ7ตัวนะครับ7ตัว ด้านหลังนะครับไว้สำหรับเขี่ยหญ้าที่ลูกหญ้าอ่อนๆ เวลาหน้าแล้งให้น้ำไปแล้วอ้อย ในร่องอ้อยก็จะมีพวกวัชพืชที่ขึ้นมาพร้อมอ้อยนะครับ ก็จะเอาใช้เครื่องมือตัวนี้เขี่ยได้ดีมากครับได้ดีมากโดยที่ไม่ต้องไปใช้ยา ปรับ วัชพืชนะครับอันนี้ ครับเครื่องมือตัวนี้ดีมากถ้าใครมีแล้วได้ใช้นะครับ แต่ดีช่วงที่ฝนไม่ค่อยมีนะครับฝนไม่ค่อยมีเนี่ยจะช่วยได้เยอะ เก็บหญ้าตอนแล้งๆอันนี้ครับอันนี้ เครื่องมืออีกชนิดหนึ่งนะเขาเรียก SRC6 Special นะครับ Special นี้คือจะมีถังใส่ปุ๋ยนะครับถังใส่ปุ๋ยด้วยติดคือคุณสมบัติ ก็ช่วงอ้อยนะครับอ้อยที่มีวัชพืชขึ้นมาอยู่บ้างนะครับช่วงจังหวะเดือนวัชพืช ปลูกได้สักประมาณ 50-60 วันเครื่องมือตัวนี้ก็จะ อาศัยเขี่ยหญ้าในร่องด้วยนะครับแล้วก็ถ้ามีปุ๋ยนะครับมีปุ๋ยยูเรียก็ใส่ยูเรียไปด้วย นะครับมันจะมีถังสำหรับใส่ปุ๋ยยูเรียก็ไร่ละครึ่งลูกแล้วก็ เขาเรียกเขี่ยหญ้าเขี่ยมันจะมีเครื่องมือหนวดกุ้งอะไรเนี่ยเขี่ยหญ้าให้มันหลุดไปในตัวด้วยนะครับเครื่องมือตัวนี้ คุณสมบัติก็คือดีมากนะครับดี ในการที่จะ ไม่ต้องนะครับไม่ต้องไปใช้แรงงานคนมากนะครับ ถ้าเรามีเครื่องจักรตัวนี้การทำอ้อยจำนวนเยอะๆมันก็จะ ลดต้นทุนนะครับลดต้นทุนแล้วก็ลดระยะเวลาการทำรุ่นนะครับ ถ้าช่วงหน้าแล้งนะปลูกอ้อยข้ามแล้งนะมีตัวนี้ตัวเดียวเนี่ยแทบจะไม่ต้องใช้คนงานมากเลยนะครับในตัวนี้ คุณสมบัติคือ เยอะนะครับ แล้วก็ไม่มีปุ๋ยเราก็สามารถจะเขี่ยเฉยๆก็ได้นะครับเขี่ยเพื่อทำความสะอาดในร่องอ้อย เตะหญ้าเล็กๆนะครับ ก็จะหลุดไป นะครับแล้วก็จะมีล้อปรับระดับสูงต่ำนะครับ ไม่ให้เข้าลึกจนเกินไปนักอะไรอย่างเงี้ยครับ ปรับระดับความสูงต่ำความลึกของผานเพื่อที่ไม่ให้มันเข้าไปลึกเกินเพื่อจะไปงัดเง่าอ้อยหรือว่า เพื่อที่จะไปทำลายรากอ้อยอะไรได้ก็คือเขี่ยอยู่แต่หน้าด้านหน้านะครับอันนี้คุณสมบัตินี้เยี่ยมยอดเลย คือแตกต่างอยู่ว่าคัตเวย์นี่คือไอตัวนั้นจะมีผานนะครับมีผานเพื่อแหวกดินออกจากร่องอ้อยแต่อันนี้พอหลังจากเสร็จสิ้นกิจกรรมทุกเรื่องแล้วนะครับทุกเรื่องเช่นฝังปุ๋ยกลางร่องอ้อยไปแล้วเนี่ยจะใช้เครื่องมือตัวเนี้ยเขี่ยในร่องอ้อยอยู่ได้ตลอดช่วงที่เกิดวัชพืชนะ แล้วก็ดินน่ะจะเขี่ยดินเข้าร่องตัวนี้จะเขี่ยดินเข้าร่องเพื่อกบโคนอ้อย
ใช้ตัวนั้นก่อน
คือใช้ตัวนั้นก่อนครับตัวคัดอันนี้ถามว่าถ้ากี่วันน่ะเหรอ น่าจะ 2-3 เดือนขึ้นไป3 เดือน 4 เดือนน่ะ ตัวนี้นะก็คือประมาณ 4-5 เดือนนะ 4-5 เดือนจนกระทั่ง คือเราทำได้จนกระทั่งอ้อยแบบรถมันยังมุดเข้าได้อะสามารถค่อมร่องแล้วอ้อยไม่หักอะแต่ถ้าอ้อยโตแล้วเนี่ย อ้อยเข้าแล้วรถเข้าไปแล้วเนี่ยทำให้ร่องอ้อยหักโคนหักอย่างเงี้ยก็ถือว่าไม่ได้ อันนี้เราต้องดูช่วงที่อ้อยยังไม่โตจนเกินไปนัก ดูความเหมาะสมถามว่าเดือนจริงๆอ่ะถ้าเราพูดเดือนอ่ะ ถ้าเปรียบปีไหนฝนน้อยมันหรือเราให้น้ำไม่ค่อยเพียงพอเนี่ยมันก็จะ อายุมันก็ ต้องมากวันขึ้นนะครับ แต่ถ้าปีไหนได้น้ำดีเกษตรกรคนไหนได้น้ำเพียงพอเวลาน้ำแห้งก็หรือว่าขาดน้ำก็ให้น้ำเนี่ยอ้อยมันก็จะโตนะโตปุ๊บเนี่ยมันก็จะเกิดลำอ่อนพอเกิดลำอ่อนปุ๊บเนี่ยเอานี้เข้าไปเนี่ยมันก็จะหักง่าย อันนี้วิธีก็ง่ายๆมีรถไถฟอร์ดคันเดียวฟอร์ดเพลาเดียวคันเดียวครับ ใส่ล้อบางวิ่งในร่องก็ไม่ต้องใช้คน แรงงานมากเพราะว่าแรงงานช่วงนี้มันหายากคนงานก็ เล่นตัวค่าแรงก็สูง นะครับอันนี้นี่คุณสมบัติ ยอดเยี่ยมเลยถ้าใครมีทำอ้อยนะครับ ถ้ามีตัวนี้ตัวหนึ่ง จะประหยัดต้นทุนเยอะครับตัวนี้ ครับอันนี้ เราปลูกเสร็จแล้วนะครับหลังจากปลูกเสร็จเราก็เริ่มวางสายน้ำหยดครับเราจะมาอธิบายเรื่องการวางสายนะครับสายน้ำหยด ระบบวางสายน้ำหยดนะครับก็ใช้ท่อเมนนะครับยิงมาจากสระน้ำนะครับสระน้ำตื้น โดยที่เป็นแหล่งน้ำธรรมชาติแล้วก็ สระ น้ำตื้นที่ขุดไว้เองนะครับ ก็ วิธีการวางก็ไม่ยากครับ ไม่ยากก็ใช้ ท่อ สายน้ำหยดนะครับวางก็ประมาณสัก ให้น้ำหยดรอบนึงก็ประมาณ 3-4 ไร่นะครับ 3-4 ไร่ ก็อยู่ที่ว่า ระบบน้ำนะครับยิงมาไกลขนาดไหนนะครับถ้าเราไม่ยิงไกลนักเราก็ใช้ได้จำนวนมาก ความยาวของท่อน้ำสายน้ำหยดนะครับส่วนใหญ่ก็ที่ผมใช้อยู่ก็จะใช้ประมาณ100 เมตรนะครับ ต่อเส้น คือถ้าหากว่ายาวไปกว่านี้ปลายสายก็อาจจะ น้ำก็จะหยดได้น้อยนะครับแรงดันน้อยต่ำก็ปลายสายก็อาจจะไม่ได้รับน้ำดีเท่าที่ ควร ใช้ประมาณ อย่างมากก็100 เมตรนะครับ เพราะแรงดันน้ำก็ไกลพอสมควร ก็100 เมตรก็ใช้ประมาณสัก 60ครับ60เส้น60หัวจ่าย60ร่องนะครับ60ร่อง นี่ก็ถือว่า ใช้หยดก็รอบแรกครับผมจะแบบใช้ไม่ให้น้ำมากนะครับ เพื่อเรียกหน่อก่อนนะครับเรียกการงอกของอ้อย ก็คือ ประมาณ 8-10 ชั่วโมงนะครับ 8-10 ชั่วโมง ให้รอบแรก นะครับถามว่า ให้ไปมากดีไหมก็ดีแต่ว่าอ้อยจะนานงอก นะครับ อ้อยจะนานงอกไม่เหมือนเราให้สัก8-10 ชั่วโมง พออ้อยโดนความชื้นแล้วก็น้ำแห้งไวก็จะระอุแล้วก็จะเกิดการงอกได้ไวขึ้นถ้าหากว่าเราให้น้ำมากจนเกินไปเนี่ย น้ำก็จะไปบ่มไม่เกิด เขาเรียกว่าไม่ทำให้อ้อยระอุง่ายนะครับมันก็ต้องอาศัยความร้อนในการงอกของอ้อย อันนี้ก็ด้วยวิธีการที่ ทำมาโดยแบบที่ ไม่ ได้เรียนรู้จากอะไรด้วยประสบการณ์นะครับประสบการณ์ ที่ลองทำมาว่า ถามว่าถ้ามีน้ำเยอะเราก็ให้เยอะได้แต่ว่าอ้อยจะนานงอกนิดนึงนะครับแต่ก็ดีนะครับ คือรถ ตัดอ้อยนะครับรถตัดอ้อย ที่ จะเน้นในการไม่เผานะครับไม่เผาอ้อย ก็ใช้รถตัดครับ เพื่อที่จะได้อ้อยสด เข้าสู่โรงงานนะครับอันนี้วิธีการตัดนะครับอันนี้ก็ใช้รถรองนะครับรถรองเพื่อจะนำไปขายส่งโรงงาน นะครับไม่ได้ใช้คนงานตัดนะครับอันนี้ที่ของผมเองก็90กว่าไร่นะครับคือใช้รถตัดหมดนะครับหมดทุกลำแล้วก็ ตัดให้ชาวไร่ที่ไม่มีรถด้วยนะครับ สำหรับปีนี้ก็ ตัดประมาณ900กว่าไร่นะครับรวม เพราะปีนี้เป็น อ้อยมันน้อยนะครับอ้อยน้อย ชาวไร่ก็ ลดกันทำอ้อยเยอะก็เหลืออ้อยประมาณ900กว่าไร่ครับ ครับปีนี้ก็ เพิ่งจะเริ่ม ลงมือตัด อ้อยแปลงแรกครับ ปี 2563/2564 เป็น รถแรกครับที่เริ่มตัดวันนี้ ครับวันนี้ วิธีการขนย้ายนะครับอ้อย ไปส่งโรงงานนะครับด้วยวิธีการใช้รถตัดนะครับใช้รถบรรทุก10ล้อบรรทุกเพื่อไปส่งโรงงานน้ำตาลเกษตรไทยนะครับเพราะว่าโรงงานน้ำตาลเกษตรไทยเป็นคู่สัญญากับตัวผมนะครับซึ่งผมได้ไปเปิดโควต้าไว้ที่โรงงานน้ำตาลเกษตรไทยซูก้าคอร์ปอเรชั่นนะครับที่ตำบลหนองโพนะครับอำเภอตาคลีจังหวัดนครสวรรค์การขนย้ายก็ระยะทางก็ประมาณ50โลนะ เราตัดอ้อยนะครับใช้รถตัดด้วยเครื่อง รถตัดนะครับนำ10ล้อไปลอง ไม่ต้องเผานะครับได้อ้อยสดนำไปส่งโรงงานแล้วก็ได้ราคาแล้วก็ ไม่เกิดมลพิษนะครับไม่ต้องเผาเพราะใช้เครื่องจักรใบได้ใบครับอัด เนี่ยใบอ้อยเนี่ยนำเครื่องอัดส่งโรงงานโรงไฟฟ้าชีวมวลได้อีกต่อหนึ่งนะครับ ชาวไร่ก็จะได้มีรายได้เพิ่มขึ้นมาเนื่องจากขายใบอ้อยครับ ครับหลังจากเก็บเกี่ยวอ้อยเสร็จส่งเข้าโรงงานแล้วครับก็เหลือเศษวัสดุเช่นใบอ้อยนะครับก็ได้อัดส่งเข้าโรงงานเพื่อนำไปขายนะครับเกี่ยวกับ โรงงานไฟฟ้าชีวมวลหลังจากเก็บเกี่ยวอ้อยเสร็จแล้ว โดยที่ชาวไร่ไม่ต้องเผานะครับไม่ต้องเผาใบเพื่อให้เกิด มลพิษนะครับ